สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาพบกับขายพ่อกิน EP 1นะคะ เราจะมาเปิดบ้าน เนื่องจากว่าเรามี plan เนาะว่าเราอาจจะ renovate บ้านอะไรเงี้ยปีหน้า เราก็เลยมาดูต่างๆนานาว่าในบ้านเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่มันแปลกๆ เราก็ไปเจอสิ่งแปลกๆนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่เราอยู่แบบเนี้ย วันนี้เราก็จะลองมาขายพ่อกินกันว่า เขามีพฤติกรรมอะไรแปลกๆบางอย่างนะคะ ที่มันเกิดขึ้นในบ้านบ้าง เราเริ่มจากสิ่งแรกเลยนี่คือหน้าบ้านนะทุกคน ทุกคนสังเกตอะไรไหม สังเกตอะไรไหม อะไรคะสีเขียวๆบนนั้น มันมีเพื่ออะไร มันติดไว้เพื่ออะไร ใครรู้ว่ามันคืออะไรอะช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะว่ามันคืออะไรงงมากเลยอะเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันดีกว่า โอเค อันนี้คือเราอยู่ริมบ้านของเรา เห็นอะไรข้างหลังไหมคะ เห็นอะไรไหมคะ มันคืออะไรหรอ
ตึ๊ ง
มันคืออะไร นี่คืออะไรอะทุกคน มันมีไว้เพื่ออะไรหรอ มันมีเพื่ออะไรคะ ใส่น้ำไว้เพื่ออะไร แล้วนี่คืออะไร เราใช้ประโยชน์อะไรจากมันหรอคะ นี่มันคืออะไรคะ เนี่ย นี่คืออะไรหรอทุกคน คืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันเนี้ยคืออะไร แล้วก็อันเนี้ย
คืออะไรอะ
คืออะไร
คือมันพังหรืออะไรมันไม่ทิ้งอะงงอะคืออะไรทุกคนแล้วสิ่งที่สำคัญพ่อแม่บางคนอาจจะชอบปลูกต้นไม้
อ่า
แต่การขึ้นเองแบบนี้คืออะไรคะ
นี่
การที่เลี้ยงเอาไว้แล้วบอกว่าอุ้ยสวยจังเหมือนใบโพธิ์เฮ้ยมันคืออะไร มันคือต้นอะไร
เดี๋ยวนะทุกคนถ้ารู้ว่าอันเนี้ยมันคือต้นโพจริงหรือเปล่าอ่ะบอกกันด้วยนะ
ช่วยบอกหน่อยนะเพราะว่าเฮ้ยเขาบอกว่าคุณพ่อบอกว่าเฮ้ยนี่คือต้นโพของฉันเฮ้ยมันคืออะไรวะ อ่ะทุกคนนี่คือถังขยะ
อ่ามันแปลกยังไง
คืออะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่เนี่ยคืออะไร
ที่คีบอึ ที่คีบอึหมา
แล้วหมาตายไปหมดแล้วนะไม่เก็บไว้ทำไมเพื่ออะไรเดี๋ยวเราไปข้างๆบ้านกันก่อนดีกว่าข้างใน
วันนี้เอาแบบรอบบ้านใช่ไหม
เรามาโซนนี้ เรามาโซนนี้เลยอันนี้เมื่อก่อนไว้กันหมานะคะ พอเสร็จแล้วพอหมาตายก็เก็บไว้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลากันหมานี่คือทำยังไง
เวลานี่ไงกันหมาก็ไม่ยากนะ เลื่อนมาหมาถามว่ากันกูได้ไหมไม่กูก็กระโดดข้าม หมาบอกว่าก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะ
เราอยากรู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ของหลายๆบ้านอ่ะเขาแบบชอบเก็บของเก่ากันไหม
เขามีอะไรแปลกๆหรือเปล่า นี่คืออะไรเก็บไว้ทำไมคะทุกคน
<laughs>
นี่คืออะไรคะ คืออะไร
ถุง
แล้วคุณไปเอาถังนี่มาแล้วนี่คือที่เครื่องชั่งน้ำหนัก
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เอามาชั่งน้ำหนักทำไม
ไม่ อันนี้คือยังพัดได้นะคะทุกคน เย็นหรือเปล่า ลองดูซิว่ามันเย็นหรือเปล่าอันนี้คืออะไรยังใช้ได้ไหมคะ มีใครสนใจเอาไปล้างจานที่บ้านนะจะส่งไปให้ นี่คืออะไรหรอทุกคน
ป่าชีไง
ไม่เราไม่ได้ใช้อ่ะมันเป็นในนั่นหรือเปล่าตกแต่งบ้านอ่ะ
นี่ไงเอาไว้ตกแต่ง
มันเป็นเหมือน อ๋อ
นี่แล้วอันนู้นอันนึงไม่กลางคืนเขาอาจจะเอามาแบบซ้ายข้างนึงขวาข้างนึงแล้วตีปีกอย่างนั้นหรือเปล่า
อุ้ย ไม่ใช่ นี่คืออะไรอ่ะ ทุกคนแล้วซิงค์ในบ้านมีซิงค์ตรงนี้ทำไมคะ มีซิงค์ตรงนี้ทำไม มีเพื่ออะไร
เดี๋ยว
มีน้ำอีกแล้วทุกคนเราเจอขวดน้ำอีกแล้วอ่ะ
จะบอกว่า ทุกที่อ่ะที่พ่ออยู่อ่ะ
มีขวดน้ำ
จะมีขวดน้ำสังเกตได้
เพราะอะไรวะ <laughs> มีทำไมอ่ะ
อันนี้เลยไม่รู้ว่า
มีเพื่ออะไร
ในแต่ละบ้านนั้นมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
เดี๋ยววันนี้เราจะพารอบบ้านก่อน
โอเค
เราพารอบบ้านก่อน นะคะ มีอะไรอีก โอ้โห มาตรงนี้ บ้านคุณอาจจะเคยมีราวตากผ้าแต่
เดี๋ยวบ้านนี้อยู่กันกี่คน
อยู่คนเดียว ก็คือคุณพ่ออยู่คนเดียวนะคะ ทุกคนก็มีบ้านเป็นของตัวเอง
อ๋อ
แล้ว ต้องตากผ้าขนาดนี้เลยหรือเปล่า นี่คืออะไรคะทุกคน
<laughs>
มันคืออะไรเหรอคะ
อันนี้คือกรงแมวที่เมื่อก่อนเคยเลี้ยงแมว แต่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วแล้วกลายเป็น
แล้วก็มันกลายเป็น ที่เก็บอุปกรณ์ของคุณพ่อ
อ่า
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคืออะไร แล้วไม่กวาดดีๆเอามาไว้นอกบ้านทำไมคะ คืออะไร ตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราเริ่มทำคุณพ่อเริ่มปลูกต้นไม้เขาก็เริ่มจัดเป็นโต๊ะนั่งของเขา สำหรับ ปลูกต้นไม้
อ๋อ
นี่ต้นไม้ที่มาสวยๆทั้งหมด มาอยู่กับคุณพ่อตายหมดเพราะอะไรคะ
<laughs>
เพราะอะไร
เดี๋ยวมันกำลังจะดีขึ้น
อ๋อ มันกำลังจะดีขึ้น อันนี้คือแปลงเพาะของเขานะคะ แปลงอนุบาลของเขา
นี่ ของดีๆเราก็มีให้ดู ของดีๆเราก็มีให้ดูแต่
เช่นหญ้าคา
เดี๋ยวนะ อันนี้คือ
ปลูกทำไม
หญ้าคาทุกคน
หญ้าคา คุณพ่อว่าปลูกไว้มันสวยดี
ในขณะที่เราก็ปลูกอะไรนะนี่คือคะน้าใช่ไหม
คะน้า ใช่
นี่คือผักสวนครัวแต่มีหญ้าคา
อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อันนี้คือต้นอะไร
พ่อบอกว่าสวยดี
พ่อว่าสวยดี ใช่ อันนี้คือต้นอะไรไม่รู้ว่า
อันนี้อ๋อ
ซื้อมาใหม่
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นละมุด
ละมุดอ่ะ อันนี้ก็คือ
ลำไย
ลำไย มะม่วง และนี่นะคะ
อ่า
สุดรักสุดหวงของคุณพ่อสังเกตได้จากการส่งน้ำของเขา
ฮ่า
การส่งน้ำของเขา ลูกไม่ยอมทำไฮดรอลิก หยอดน้ำอะไรให้กูหยอดเอง
อ่า <laughs> พ่อบอกว่า
มีสแตนวางให้
อันนี้เราจะได้กินลูกเขา
พ่อบอกว่านี่คือติดลูกติดใบแล้วนะคะ ต้นแค่นี้ติดลูกติดใบนี่คือทุเรียนนะทุกคนใครอยากกินนะ
<laughs>
จองไว้ได้เลย จองกับคุณพ่อได้เลย
อ่า
ออกแน่ๆอันนี้ออกลูกแน่ๆนะคะ ส่วนต้นอื่นๆที่ติดดอกแล้วจริง มีผลแล้วจริง
อ่า
กูไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยง ไม่ใส่ใจเลยทั้งนั้น นะคะ อันนี้ก็สิ่งที่สำคัญที่สุด ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็น นี่คืออะไร
นี่คือ
อนุสรณ์ต้นไม้ ถามว่ามันเคยเป็นอะไรมาก่อนนะทุกคน เมื่อก่อนอ่ะ มันเคยเป็นม่านน้ำตกอยู่ตรงนี้ นี่ มันเป็นม่านน้ำตกอยู่ตรงนี้ สวยๆ เป็นน้ำตกหล่นลงมา วันดีคืนดี
อันนี้คือฐานน้ำตกใช่ไหม
นี่คือฐานน้ำตก
นี่บ่อน้ำตก
แล้วก็มีไอ้แท่นเนี้ยอยู่บนนี้
แต่ทุกวันนี้มันคือ
แล้วเป็นน้ำตก ทุกวันนี้อยู่ดีๆก็เอาออกมาบอกว่ามันหนัก มันทำบ้านทรุด แล้วเอามายกมาวางไว้ตรงนี้บอกว่ายกมันไม่ไหวแล้ว กูวางไว้ตรงนี้แหละ
<laughs>
แล้วพอต้นไม้หนึ่งต้นมาวาง เขาบอกว่านี่คืออนุสรณ์สถานของต้นไม้ของคุณพ่อใครห้าม เคลื่อนย้ายไปไหนทางนั้น
เออ
นะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ เมื่อก่อนเราเคยมีฐานน้ำตกสวยๆนะคะ วางอยู่หน้าบ้าน
อ่า
ยกมันมาค่ะ ยกมันมา เอามาลองต้นไม้
<laughs> นี่มันคือ
เพื่ออะไร
บ่อน้ำพุไม่ใช่เหรอ
บ่อน้ำพุค่ะเอามาวางเป็นฐานต้นไม้แล้ว นะคะ เราอยากจะรีวิวอีกอย่างหนึ่ง บ้านคุณอาจจะเคยมีต้นไม้ที่เป็นเนื้อแข็ง เช่นต้นมะฮอกกานี
อ่า
อยู่ดีๆคุณพ่อไปตัดได้ยินเสียงเขาไหมคะได้ยินเสียงเขาไหม ได้ยินเสียงเขาไหมทุกคน เราเจอเขาแล้วค่ะ
เราเจอเขาแล้ว
แต่ก่อนที่เราจะไปหาเขาเรามาดูต้นมะฮอกกานีก่อน นี่คือต้นมะฮอกกานี อยู่ดีๆฉันไปตัดมาจ้ะ แล้วมันไม่ตายค่ะทุกคน มันขึ้นมาเป็นพุ่มแบบนี้
มันไม่ตายทุกคน แต่มันขึ้นมาจากตอ
มันขึ้นมาจากตอ
<laughs> ตอนี้ ซึ่ง มันเลยเป็นแบบนี้
ทุกคนอยากเห็นเจ้าของบ้านใช่ไหมคะ
พุ่ม อย่าพึ่งเลย เห็นแล้วเหรอ
อ๋อเจ้าของบ้าน กำลังทำอะไรอยู่คะ
วันนี้เราก็เลยต้องปิด EP
วันนี้เราก็เลยต้องปิด EP กันแค่นี้ก่อน เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาลงมาควบคุมการผลิตทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเรากำลังขายเขากินอยู่นะคะงั้นเดี๋ยววันนี้ EP 1 จบแค่นี้ก่อน ถ้าเกิดทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมี EP 2 เข้าไปเปิดในบ้านกัน
เย้ บ๊ายบาย